พูดถึงงานวันนี้หน่อยค่ะลูกที่มา
เออ
วันนี้มาสายเดี่ยวนะคะ
ร่วมงาน
เป็นเกียรติมากครับ จริงๆเรามีเอมมี่กับบอนนี่ด้วย
อ่า
อ่าพี่เอ่อเอมมี่กับหมาเด็กเออเป็นน้องหมาเด็กเออหมาเก่าเราอยู่บ้านวันนี้
อ่า อ่า
ครับเป็นเกียรติมากครับเป็นเกียรติมากดีใจมากที่ได้มาร่วมงานครับ แล้วก็ได้ฟังเพลงจากพี่โอบพี่พี่ปรางด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับผมสนุกมากครับ
เมื่อกี้ได้เวิร์กช็อปด้วย
ใช่เวิร์กช็อปเอ่อทำม็อกเทลครับ จริงๆก็ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ครับ เรื่องชงน้ำชงอะไรไม่ค่อย
ชงน้ำมันคืออะไรเราไม่ค่อยได้ชงเหรอที่บ้านอ่ะ
<laughs> ก็มีมาชอบทำกาแฟมาก่อนเออครับผม
อ่า
ใช่ใช่ครับใช่
เราดูแลผิวหน้าเราดีขนาด
โอ้อุ้ยจริงๆผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ของ Cetaphil ที่ออกมาน่าสนใจมากครับ เพราะจริงๆเราเป็นแฟนคลับเขาอยู่แล้วครับ แล้วก็ใช้ใช้ค่อนข้างบ่อยอะไรอย่างเงี้ยอืมก็เขาขึ้นชื่อเรื่องความอ่อนโยนแล้วก็ปลอบประโลมผิวอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ ใช่ก็ตื่นเต้นมากอยากลองใช้เหมือนกัน
อ่า
ใช่ครับผม
อ่ะงั้นฝากหน่อยฝากหน่อย
ครับผมก็ฝาก Cetaphil ตัวใหม่ด้วยครับ Duo เอส เอ ใช่ไหมครับ ใช่ ก็มีทั้งตัว cleanser กับโลชั่นครับ ก็ฝากด้วยนะครับ
อ่ะพี่ถามเรื่อง feedback คอนเสิร์ตเป็นยังไงบ้าง
ครับ
อ่ะแอล
ทำไมเฟิร์ส
โอแอลค่ะ
ไอเอลที่ผ่านมา
แอล แอล ทำไมเขาตามใจเราทุกอันเลยอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย ไม่เขาเขาตามใจ khaotungg เรื่องเพลงอะไรนะ ยักษ์ไหล่ครับยักษ์ไหล่ใช่ส่วนอีกเพลงหนึ่ง
เออ
You Ever เนี่ยเขาเป็นคนเลือก
อ่า
ใช่ครับเราก็คุยกันไว้ว่าเราจะเลือกคนละเพลงนะอะไรอย่างเงี้ยครับ ใช่แล้วก็ดีใจครับดีใจที่ที่ได้ทำเพลงยักษ์ไหล่กับเขาอะไรเงี้ยเพราะว่าเอ่อทุกคนอาจจะเคยเห็นภาพ khaotungg แรปมาแล้วอะไรเงี้ยแต่ยังไม่เคยเห็นภาพเฟิร์สแรปใช่ซึ่งตัวเราเองก็อยากเห็นเหมือนกันครับผมก็พอเขาทำมันออกมาแล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยเขาเท่ว่ะอะไรอย่างเงี้ยใช่
วิธีหลอกล่อเขาเรามี
แสดงว่าสิ่งที่เฟิร์สแสดงว่าสิ่งที่เฟิร์สพูดบนเวทีคือความจริงหมดเลย
ใช่ใช่ครับใช่
อ้าว
เอ้า
ร้อนแรงมาก
มันเกิด
แอบ
มืดเลย
งานดี
มันเกิดมันเกิด
เออมันจะไม่ดี
ไม่เกินไป
มันเกิด
อ่ะ
เออ
ไปต่อ
ต่ออ่ะต่อต่อ
อ่าวิธีหลอกล่อเราวิธีหลอกล่อเขาเรามีชั้นเชิงมากเลยนะ
เออมันมันมีวิธียังไงทำไมเขาถึงเคลิ้มโดยที่ไม่รู้ตัว
เออ
ก็จริง ๆ เรื่องจริงครับที่เขาโทรมาบอกเราว่าเปลี่ยนเพลงได้ไหม
เออ
เออเราก็เลยบอกว่าลองดูก่อนลองดูใหม่อะไรเงี้ยลองสักสองสามวันแล้วก็โทรมาใช่ครับ แล้วก็เขาก็โทรมาบอกว่า แต่ครั้งเนี้ยโทรมาพร้อมกับเพลงมาให้khaotunggเลือกเพลงใหม่ประมาณสองเพลงมาให้khaotunggเลือกลองเปลี่ยนเป็นเพลงนี้กับเพลงนี้ไหม
อ่า
ครั้งก็เลยบอกว่าเอาเอาอีกหน่อยนะลองอีกหน่อยลองอีกหน่อย แล้วโทรมาครั้งที่สามก็ถึงจะเป็นบอกว่าไม่ไหวแล้วจริงๆครั้งก็เลยตอบไปว่าขอลิขสิทธิ์ไปแล้ว
อันนั้นอันนั้นจริงปะคือหรือหรือแค่แบบว่าอยากให้เขา
อันนี้เรื่องจริงเลย เรื่องจริง
เออเออ
ขอลิขสิทธิ์ไปแล้วครับ แล้วเราก็ตบท้ายด้วยคำว่าไม่เป็นไรมึงก็ยังร้องไม่ได้เหมือนกัน เพราะเพราะต้องบอกว่าเพลงยากจริงๆครับ
ทำไม
พวกพวกจังหวะพวกคำอะไรเงี้ยมันค่อนข้างมีความมีความรัวมีความเขาเรียกลิ้นพันประมาณหนึ่งอะไรเงี้ยแต่ว่าเราอยากทำสิ่งนี้กับเขาจริงๆเพราะว่าเราอยากเห็นภาพภาพเราแรปด้วยกันอะไรเงี้ยมันมันคงจะเท่มากๆอะไรเงี้ยครับ
อ่า
ทำไมkhaotunggถึงอยากเห็นเฟิร์สแรปกับเรา
อยากขายเท่
อ่า
อ๋อตอนแรกคือ
และและและ
ขายน่ารักมาเยอะ
เออ
ตอน
แล้ว
และและ
ตอนแรกเขาเป็นคนนิ่งๆ cool ๆเราอยากให้เขาแบบว่าปล่อยเนื้อปล่อยตัว
ใช่ครับเราเป็นคน ใช่ครับเราเป็นคน cool ๆปีนี้เรามา cool ๆเราก็เลยอยากลองทำใช่
แล้วเขาเท่ได้ใจเราไหม
สุดๆจริงๆก็บอกพอพอเขาบอกว่าเขาเขาทำได้แล้วก็เขาเขาทำได้ดีด้วยอะไรอย่างเงี้ยใช่แล้วภาพที่ออกมามันก็แบบ
เออ
happy อะไรอย่างเงี้ยครับใช่ใช่
ปลุกปลอบประโลมเขาขนาดไหนเขาถึงจะมีมีความมั่นใจขนาดนั้นได้เข้าไป
ก็จริงๆเรา หลังจากเขาเรียกว่าอะไรครับหลังจากเราซ้อม blocking ซ้อมเต้นกันที่ตึกแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็มักจะไปซ้อมร้องเพลงกันต่อ <laughs> ที่คาราโอเกะ
อ่าอ๋อไปติวเพิ่มอ่ะติวเพิ่ม
ใช่ ใช่ไปติวเพิ่มแล้วก็เราก็ใช้โอกาสนั้นในการร้องเพลงยักษ์ไหล่ไปด้วย
เออ
ใช่ครับใช่แล้วก็เนี่ยแหละครับซ้อมกับเขา
แต่ทั้งหมดทั้งมวลคือเขาตั้งดูหน้าสุดอยู่มากเลยนะเพลงยักษ์ไหล่อ่ะ
อะไรนะครับ
ดูเหมือนปลดปล่อยตัวเองเหมือนแบบโหเต็มที่มากกับเพลงนี้
อืมชอบจริงๆชอบฟังเอ่อไทเทเนียมอยู่แล้วครับใช่ชอบฟังเพลงแรปฮิปฮอปอะไรอยู่แล้วใช่แล้วก็มีความสุขด้วยที่ที่ที่ได้ทำกับเขาครับ
อืม อืม
อ่าและอีกหนึ่งซีนที่หลายคนพูดถึงซีนน้องลูกเปรม ที่ตอนที่ถ่ายรูปที่เราจะนั่งติดกับเขา
เบนฟิก
เออเป็นฟิกเฟิร์สก็บอกว่าดึง
อ๋อ
ยังไง
กลับมามันเป็นยังไงบ้างที่ไปที่มา
เฟิร์สกับปุ่นเขาเป็นยังไง
มันมันยังไง
อาการเนี่ย
จริงๆ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันคือก็อืม
มันมันขึ้นมาหมายถึงเอาพี่ย้อนกลับไปวันแรกเลยเพราะว่า
ครับ ครับ
khaotungg เป็นคนคุยกับเปรมก่อน
ครับ
คนแรกในค่ายเลย
ครับใช่ครับ
ทำไมถึงสื่อสารกับเขารู้เรื่องหมายถึงว่า เออคุยกับเขาคุยกับลูกน้องลูกเปรมยังไงบ้าง
ทำไมอ่ะอ๋อเพราะเปรมอาจจะเป็น introvert ด้วยหรือเปล่า
เออ
อ๋อใช่ใช่ก็จริงๆอืมเหมือนเริ่มจากการเตะบอลด้วยกันครับกับเปรมอะไรอย่างเงี้ยใช่เราก็เริ่มได้คุยกันมากขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนเป็นคนประเภทเดียวสไตล์เดียวกันมั้งครับไม่ใช่สไตล์เดียวกันคือหมายถึงว่าเราใช้ชีวิตกันเนิบๆเรื่อยๆไปเปื่อยอะไรเงี้ยครับใช่ใช่ก็เลย
nature เดียวกัน อ่า
ก็เลยแล้วก็หลังจากเหตุการณ์ที่อะไรนะเปรมครับ
เอ
อ่าใช่ใช่เปรมครับ
อะไรที่
อ
เออนั่นแหละเฟิร์สก็เปลี่ยนไป
เออคือตอนนั้นเราไม่เคยรู้จักเปรมมาก่อนเลยใช่ไหม
ใช่ก่อนหน้านี้ไม่เคยรู้จักเปรมมาก่อนแต่ khaotungg อะเคยเจอพี่บุญเมื่อนานมาแล้วครับใช่ใช่
ไม่เคยคุย อ่า แล้วตอนที่เขาไปคุยคิดว่าเขาคุยยากไหมเพราะเปรมเป็นคนข้างเงียบ
อืมไม่ยากครับจริงๆเปรมน่ารักน่ารักมากหมายถึงว่า
เยี่ยมมาก
เนี่ยแล้วเดี๋ยวเฟิร์สก็จะตัดช่วงนี้แล้วเฟิร์สก็
แต่แต่
เออ
อ่า
อันน่ะเรามาใส่ไฟกันหรือเปล่าเนี่ย
แต่ แต่เราแต่เรามั่นใจยังไงว่าเราจะคุยกับเขาได้รู้เรื่อง
เออเออมันมันถึงการสื่อสารกับเปรมมันเพราะค่อนข้างบางคนบอกว่าเปรมเงียบไม่รู้จะคุยยังไงแต่เขาตั้งมีวิธีไหนที่จะละลายพฤติกรรมเขา
ครับ ครับ เออจริงๆก็ไม่มีครับเราจริงด้วยความที่เขาเงียบแล้วเราก็เงียบหมายถึงว่าการนั่งอยู่ที่ที่เดียวกันมันทำให้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะการเงียบนั้นสบายใจ
เอาใช้จิตสื่อสารกันได้
ใช่หมายถึงว่า หมายถึงว่าเราเราเราเวลาเรามีเรื่องอะไรเราก็พูดแล้วเขาก็พร้อมรับฟังแล้วก็เวลาเขาพูดอะไรเราก็รับฟังอะไรอย่างเงี้ยครับมันมันมันก็จะไม่ได้หวือหวามันก็จะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะต่างคนต่าง
อ่า
ต่าง
เงียบแล้วต่างคนก็ต่างฟัง
อ่
ฟัง
อะไรอย่างเงี้ย
า
ใช่ครับ
อ๋อ
แล้วแล้วพอเขามาเรียกเรียกคุณเปรมหรือเรียกเงี้ยเรายิ่งไปกันแบบนี้เลยเหรอ
ใช่ ครับ
ยิ่งเคิร์ฟไปกันใหญ่หรือว่าแบบว่ายิ่งแบบ
เคิร์ฟเคิร์ฟอะไร
ไม่ยิ่งแบบว่าโอ้น่าสน หมายถึงว่าตอนที่เขาเรียกอ่ะเราเรียกเขาจะว่าคุณเปรม
อ่ะถ้า เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมโดนเฟิร์สอีก
ก็เห็นก็เฟิร์สเขาไปถามไงว่า
ผมโดนเฟิร์สอีกครับ
ก็ในไลฟ์สดไงที่เขาถามว่าเออเฟิร์สมาแก่อยู่บ้านไป
ครับ
เออตรงนั้นเป็นยังไงบ้างตอนนั้นอารมณ์เฟิร์สก็เป็นยังไง
จริงๆ เนี่ย
เป็นอะไรเขา
ยังไงเหมือน
เขากำลังกลัวโดนยิง
ใช่ไหม khaotungg ช่วยอธิบายเป็นคำพูดที่พี่ฟังหน่อยลูก
กลัวกลัวโดนกลัวโดนเฟิร์สอีกเหรอ
ใช่แต่จริงๆเฟิร์สก็โอเคเฟิร์สหมายถึงว่าเราเล่นกันอย่างนี้สนุกสนุกอยู่แล้วครับใช่
เออ
happy happy เราก็ชอบแหย่เขาอะไรอย่างเงี้ยพอพอเขาพอเห็นเขาเริ่มมีอาการอะไรอย่างเงี้ยเราก็
เออ
happy
อาการเขาเป็นไงอาการเขาออกยังไงส่วนมาก
ไม่รู้แต่เขาแปลกไปนะครับ
เอ
แปลกยัง
ใช่
อ
จริง
ไงบ้าง
รู้สึกไหมรู้สึกว่าเขาแปลก
จริง
เออแปลกยังไงบ้าง
ไปเนาะ
คือช่วงนี้คือทำไมอยู่ๆคือแบบ
หงุดหงิด
เออ
เออ
ตลอดเวลา
เออใช่
สิ่งที่คนอื่นทำได้เฟิร์สทำได้ตลอด
ครับ
เออ
อาจจะขาดน้ำตาล
เฮ้ย
อ๋อเหรอ
ครับ
เออ
เลยเติมบ่อยอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
เอออย่างตอนนั้นเราแกล้งมาตอนที่ต้องเป็นฝีที่ต้องนั่งกันอ่ะแล้วเราไปนั่งติดกับเขาอ่ะติดกับน้อง
ครับอันนั้นแกล้งอันนั้นแกล้งตั้งใจแกล้งครับสนุกดีครับ
อืม
ไม่กลัวเขาแกล้งกลับเหรอ
ใช่
เออ
ไม่ค่อยกลัวแต่จริงๆคนที่น่ากลัวที่สุดคือพี่ฟอสที่อยู่ข้างๆนะเพราะหลังจากกลับไปเช็คทวิตเตอร์คือ
เออ
เห็นเห็นพี่ฟอสมา เล่นจริงๆเล่นกับพี่ฟอสบ่อยกว่าอีก
อ่า
เออใช่ใช่
เออ เออ
นั่นแหละนั่นแหละเออสนุกดีครับสนุกดี
แต่เหมือนเราเกรงใจ เฟิ
เฟิร์ส
ครับ
ร์สอยู่นะ
ก็เขา
กัน
แปลกๆไปอะสิก็
เราสัมผัสได้ไหม
มี
เออ
เราสัมผัสได้ไหมว่าเขา
อะไรอยากจะเออง้อเขาไหมง้อเขาไหม
คุกรุ่นหรือเขางอนไหมหรือว่าเขาแบบมีอะไร
เออ
เขาไม่งอนหรอกเขาไม่งอนหรอกเขาก็คงเล่นขำๆอะไรของเขา
ในใจ
อ๋อแต่เราดูไม่
เงี้ยครับ
แต่แต่รู้สึกว่าเรารู้สึก
มั่นใจว่าเขาเล่น
แต่เราดูไม่
ว่าเขาไม่
เราดูไม่มั่นใจว่า
ขำนะ
ขำนะ
เขาเล่นของเขา
หรอ หรอหรอดูไม่มั่นใจเหรอ
เออเออเขาตังอ่างออกอาการอยู่นะตอนนี้เหมือนว่าเออเฟิร์สไม่น่าจะขำอ่ะ
หรอ
เออลองถามเขาไหมดูลองฝากถามเขาดูไหมคะ
เออฝากถึงน้องฝากถึงเฟิร์สก่อน
เออ
อ่ะอ่ะอ่ะก็ช่วยผมแก้ข่าวหน่อยละกันถ้าอย่างนั้นนะ
อ่าแล้วมีอะไรจะฝากถึงน้องลูกเปรมไหม
ครับ
ลูกเฟรม
น้องลูกเปรมเขาเพิ่งเขาเป็นน้องใหม่ในค่ายเรา
น้องลูกเฟรม เออ
อ๋
ไงมีอะไรฝากถึงน้องลูกเปรม
น้องลูกเฟรม
อครับผมก็เนี่ยแหละครับถ้าเขาเรียกว่าอะไรนะมันอยู่ด้วยกันได้เป็นกวนเป็นแก๊งอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเฟรมเขามีพี่บุตรดูแลอยู่แล้วอะดิ
ไหม เรือผีไหมเรือผีไหมเดี๋ยวมันมีเรือผีนะ
ใช่ฮะ อย่าพูดอย่างนั้น
ไปโดนหยิก
เฮ้ยเออ
ใครหยิกเฟิร์สอีก
พี่บุญด้วยตอนเนี้ย
คือตอนนี้คำว่า
ไอ้บุญด้วย
ตอนนี้คำว่าเปรมครับเป็นคำต้องห้ามแล้วหรือเปล่า
ครับ
ห้ามนะคะเขาเรียกได้คนเดียวนะคะ
ก็ไม่เชิงต้องห้ามหรอกเออ
เราลองเรียกเราลองเรียกคนของเราดูบ้างสิ
ฮะ
เออจริงๆเคยเรียกมาคุณเฟิร์สครับ
เฟิร์สครับ
ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่
ไม่ค่อยถนัด
โอเค insert ครับ
เออโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
โอเค
ขอบคุณนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
Welcome to Star Society.